สำหรับ วิเคราะห์ทีมชาติไทยเมื่อวานนะครับพูดคุยหลังเกมกัน พบกับฟิลิปปินส์นะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่ามันวัดผลยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับมันเหมือนกับ คือฟิลิปปินส์มาตรฐานมันมันยังต่ำกว่าทีมชาติไทยอ่ะนะครับ คือเกมรุกของฟิลิปปินส์อ่ะมันมันแทบ ทำอะไรทีมชาติไทยไม่ได้เลยครับนะฮะ แล้วยิ่งฟิลิปปินส์ถูกไล่ออกหนึ่งตัวด้วยนะครับ เหลือสิบคนนะครับยิ่งทำให้ มันยังยังพิสูจน์อะไรได้ไม่เยอะนะครับ ผมอยากเห็นทีมชาติไทยเจอทีมที่มัน ranking เหนือกับเรานะฮะ แต่ว่าวันวันนัดชิงอ่ะนะครับที่จะเจอกับทีมชาติซีเรียเนี่ย อันเนี้ยผมจะ เริ่มเห็นชัดละนะครับว่า มันมีจุดบกพร่องอะไรมันมีจุดเด่นอะไรนะครับที่อยากให้แก้ไข เพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบสามในฟุตบอลโลก ปีสองพันสามสิบนี่ฮะ นะครับ แต่วันเนี้ย เกมกับฟิลิปปินส์อ่ะ เราเล่นเกมรุกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเกมรับเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับ เห็นมีจังหวะหนึ่งที่ สมาธิหลุดไปนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ได้โอกาสยิงประตูโป้งเดียวเลยนะโป้งเดียวเนี่ยเขาทำประตูได้เลยนะครับเห็นจังหวะนั้นจังหวะเดียวของฟิลิปปินส์นะครับผม ส่วนเรื่องของเกมรับ มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับการเสียบอลแล้ววิ่งลงมาช่วยเลยไหม speed ด้วยความเร็วไหม sprint ด้วยความเร็วไหมของแต่ละคนของแผง กองกลางแล้วก็แผงกองหน้ารีบวิ่งลงมาช่วยกองหลังเลยไหมภาพนั้นมันยังไม่เห็นนะฮะ เพราะมันเป็นทีมฟิลิปปินส์ มันเลยไม่เห็นนะครับแต่ก็ชมนะ ชมผู้เล่น senior นะหลายคนก็ทำได้ดีเช่นชนาธิปสรงกระสินธ์ นะครับยังรักษา มาตรฐานแล้วก็ คอยให้ สติรุ่นน้องอ่ะ ให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับว่า เล่นบอลอ่ะด้วยความให้บอลมันพุ่งไปข้างหน้าเล่นมันน้อยจังหวะนะ มีลูกนึงอ่ะชนาธิปจ่ายบอล จ่ายบอลไปข้างหน้านะ แล้ว กองหน้าปรเมศอ่ะ วิ่งไปไม่ทันวิ่งไปไม่ทันบอลแล้วคือออกตัวช้า ปฏิกิริยาของนักเตะไทย การจับบอลจังหวะสองอ่ะ การตะครุบบอลจังหวะสองอ่ะ เรายังช้ากว่าฟิลิปปินส์ ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชม มันหลายๆจังหวะเลยอ่ะนะครับ เราต้องแก้ไขตรงนี้ให้ได้นะฮะ ถ้าเราจะไปคัดเลือกบอลโลกข้างหน้าการตะครุบบอลจังหวะ สองอ่ะชิงบอลชิงจังหวะเล่นก่อนคู่แข่งอ่ะ เราต้องมาถึงบอลก่อนก่อนเขา เนี่ย นะ เพราะบอลระดับโลกอ่ะ มันจะจะแพ้จะชนะกันอ่ะเพราะว่าการชิงจังหวะเล่นบอล จังหวะสอง ไม่ว่าบอลจะกระดอนมาทางไหนบอลจะลอยโด่งมาทางไหน บอลจะเด้งมาทางไหนนะครับการตะครุบบอลจังหวะสองอ่ะ เราต้องไว ไวกว่านี้ปฏิกิริยา มันสำคัญมาก นะ แล้วก็ขอชื่นชมนะครับ สุพนัทนะฮะแล้วก็สุภชัย แล้วก็ศศลักษณ์ คือเป็นบุรีรัมย์ connection นะครับที่ทำให้ รูปแบบเกมมันเปลี่ยนไปเลยนะครับจาก หน้ามือมันเป็นหลังมือเลยนะครับ ส่วนผู้เล่นที่จะต้องพัฒนาต่อไปคือ คาคณะคำยก เราจะต้อง พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้นะครับการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ไปในพื้นที่ว่างอ่ะมันยังมันยังค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่า ผมเห็น ด้านด้านซ้ายผมนึกนึกถึงสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด นะฮะ เออนะครับทางด้านด้านซ้ายนะที่มีฝั่งคาคณะคำยกอยู่ มันเหมือนผมดูเมืองทองยูไนเต็ดเล่นอ่ะ ทางด้านซ้ายอ่ะ นะ ในครึ่งแรกนะ ช่วงยี่สิบห้านาทีแรกนะครับ ต้องปรับจังหวะให้เร็วกว่านี้ทั้งคาคณะคำยกนะแล้วก็ บรเมศอาจวิไลนะครับ เมืองทองคอนเนคชั่นอ่ะต้อง speed ตัวเองอ่ะ sprint ตัวเองอ่ะทั้งเรื่องของการเคลื่อนที่ไปในพื้นที่ว่างแล้วก็ การตะครุบบอลจังหวะสอง ต้องเอาชนะคู่แข่งให้ได้นะครับ บอลไทยมันถึงจะบินสูงเลย เพราะในฟุตบอลโลก ครั้งต่อไปอ่ะ ถ้าเราจับสลากไปเจอจีนอีกอ่ะนะฮะ จีนมันจะวิ่งเร็วกว่าเรา นะเพราะตัวมันสูงใหญ่นะฮะ speed บอลมันก็เร็วกว่าเรานะครับ ถ้าเราจะชนะจีนคือคุณต้องมีการไล่ตะครุบบอลจังหวะสอง และการดวลหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะต้องเอาชนะ จีนให้ได้ ไม่ว่าจะทีมไหนก็แล้วแต่คือมันต้องชนะให้ได้ นะฮะ ความฝันของคนไทยมันถึงจะเป็นจริงในการ ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย นะครับ ตรงนี้แหละที่ผมอยากเห็นนะฮะ ส่วนวันที่ไปชิงกับซีเรีย ซีเรียเนี่ยคือรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็มี speed ความเร็วคือสไตล์อาหรับเลยนะฮะ แล้วก็ การการอะไรรู้ไหมฮะ การถูกตัดฟาวล์แล้วเขาแกล้งกลิ้งลงไปนอน แบบเจ็บเหมือนเจ็บหนัก เพื่อเรียกใบเหลืองใบแดงจากคู่ต่อสู้ คืออันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเขาไปลอกแบบของพวกอเมริกาใต้มา อาร์เจนตินาบราซิลเขาทำกันครับ เคยดูเดียโก้มาราโดน่าไหมฮะ เขาโดนเตะทีนึงเขากลิ้งแบบเหมือนล้มจะเป็นจะตายจะโอ้โหแบบ เจ็บหนักมากอ่ะนะฮะ เพื่อเรียกใบแดงคู่ต่อสู้เพื่อเรียกใบเหลืองคู่ต่อสู้เสร็จแล้วเป็นไงรู้ฮะ ลุกขึ้นมาเล่นต่อเฉยนะครับนี่แหละสไตล์ อเมริกาใต้กับสไตล์อาหรับมันคล้ายๆกันนะเราเราต้องระวังข้อนี้เลยนะครับเพราะว่า reacting เนี่ย การรับบทบาทนักแสดง คนไทยมันไม่ค่อยมีตรงนี้นะครับมันมันไม่มีเลย ผมไม่เห็นเลยนะครับที่จะไปเลือกใบเหลืองเรียกใบแดง จากคู่ต่อสู้ ทำเป็นแกล้งเจ็บหนัก เนี่ย ตรงเนี้ยที่เราขาดไปนะฮะ วันหลังนะถ้าเราโดนสไลด์นะ ทำเป็นแกล้งเจ็บหนักๆเลยนะครับเพื่อเรียกใบเหลือง เรียกใบแดงคู่ต่อสู้ตัดกำลังมัน นะ แล้วเราจะเอาชนะมันง่าย นะครับผม ก็ ทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ก็ชนะฟิลิปปินส์ไป สามหนึ่ง ก็ถือว่าทำได้ดีทั้งทีมนะครับทำได้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะนิโคลัสมิเคลสันเนี่ย คือ เหมือนเป็นเดอะแบกของทีมนะฮะ ทางด้านแผงหลังเลยแกวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดแล้วก็การ ดักบอลจังหวะสองเอาชนะคู่ต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ คือแกมีครบนะครับ ถ้าเรามีมิเคลสันสัก ยี่สิบสามคน นะในทีมนะ โอ้บอลไทยไปบอลโลกแน่นะครับเพราะว่าแกมีครบเลย สำหรับวันนี้ก็ ขอให้แฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับเชียร์บอลอย่างสนุกนะครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่นะครับวันที่สิบสี่ ตุลาคมนี้นัดชิงชนะเลิศพบกับซีเรียนะครับในเวลาสองทุ่ม ก็หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับเพราะว่า บอลไทยเตะที่ไรเนี่ยฝนตกทุกทีนะครับ มันเป็นอะไรนักหนามันมันบอลฟ้าลิขิตหรืออะไรหรือมันเป็นบอลโดนสาปแช่งหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ เวลามีคัดรายการเมเจอร์ใหญ่ๆนะครับฝนมันก็ตกมากลั่นแกล้งบอลไทยแล้วก็ทำให้บอลไทยเนี่ยเล่นบอลไม่สะดวกเล่นบอลตามภาคพื้นดินที่ตนเองถนัดไม่ได้ทำให้แพ้เขาอยู่ล่ำไป มันเป็นอะไรนักหนานะครับ หรือเราจะสร้างสนามแบบโดมปิดเลยไหมนะครับเห็นด้วยไหมฮะ ถ้าเห็นด้วยคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับสร้างสนาม ให้มีโดมกั้นโดมปิดเลยนะครับ มาดามแป้งมาดูคลิปนี้จะได้เออเอาไปพิจารณา นะฮะเราจะได้ไม่ต้องกลัวฟ้าฝนอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ